ครับสวัสดีครับ พบกับนักล่าสายแป้ก วันนี้เราก็มาปักเป็ด ปักปลาช่อนกันเหมือนเดิมนะครับ
โมเบ็ดมาใหม่ด้วยวันนี้
วันนี้เราก็ทำการ modify เบ็ดมาใหม่ แล้วก็จะเกี่ยวแบบใหม่ ลองดูนะครับว่าจะได้ตัวกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามผลงานของเรา
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
เปิดคลิปไว้ปะ
นี่ไงเรือเนี่ย เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ปักเบ็ดเสร็จแล้ว
ครับก็ เราก็เลือกสภาพใหม่ดีๆนะครับ น่าจะได้ตัวมั้ง <laughs> ถ้าเกิดว่า มีดวงหน่อยก็ น่าจะได้ไปกิน นิดหน่อย เราก็ไม่หวังมากครับมัน ของตามธรรมชาติ
วันนี้ประมาณสักกี่คันครับสัก40
ตัว
คันได้ไหมครับ
ประมาณ40 คันครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับได้ตัวแน่นอนวันนี้
ลงไปแล้ว5 คัน5 คัน
โอ้ตานตีลง5 คัน
5 คันเดี๋ยวเจอกันกับ5 คันกับ40 คันเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องว่าใครจะ ปักประกันวันนี้เหยื่อผมเอามาเหยื่อสูตร
เหยื่อสูตรนะ
ลูกเขียดลูกเขียด ลูกเขียดลูกเขียด
เขียดอะไร
เขียดข้างนาเขียดข้างนา
โอ้ เขียดโม่
โอ้เขียดโม่ไปไงวะเขียดโม่
ก็นี่แหละเขาเรียกถ้าอีสานเขาเรียกเขียดโม่
โอ้เขียดโม่ไปอย่างเงี้ยครับไม่รู้เราก็
มันมีลายตรงกลางไง
เขามันรู้เขียดหรือไอ้คกก็หยิบหมด
<laughs>
บางตัวก็สักๆกันเลย
สัก
แต่ต้นเอ้ยอาจารย์ต้นเพิ่งจะมานะครับ
ครับ คุณเสร็จสิ้นภารกิจครับผม มาแจมครับ
ไม่ได้เจอหลายคลิปแล้วนะครับ
จะมารอดูปลาช่อนครับผม
คันแรกก็เขียดหายกันเลยครับ โอ้โหคันนู้นอยู่แต่ไม่รู้จะเละหรือเปล่านะครับ
กลางท่ากลางเลยวะเฮ้ย
ตัวนี้ป่ะไอตัวไส้แตกป่ะ
น่าจะใช้อยู่ โหค่าได้เลย
แข็งเลย แมลงเยอะมาก
ไม่ป่าไว้ปะ
นะ โอ้ปลาซิว
ช็อก
โอ้อยู่ครับโอ้โหมาแล้วหนึ่ง
นี่ครับปลดเลยปะ
ไม่ต้องปลดเอาปลดเลยก็ได้
ปลดใกล้ๆเลย
นี่ครับหนึ่งตัวครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับ
ท้องน้ำนี่แม่งแน่นอนวะตัวนู้นเหรอ
ลองหนุนยังอยู่
นู่นอีตัวนู้นอีกตัวไป หนึ่งแต้ม
ต้องลองอย่างงี้
ต้องล่องน้ำปลามันเดิน
ป่าไม่ได้ว่ายเลย
เดิน ใครบอก
ปากกยูนะเดี๋ยวป่ามันลากไปนะ
มึงก็ป่ามันไว้มันเดิน
เลย อ๋อคราวนี้ ยังไงโอ้อยู่ครับ รู้สึกจะเสียชีวิต
โอ้โหปากอ้าเลย เสียชีวิตไปแล้ว
สองตัวแล้วครับวันนี้
นี่แหละว่าติดตอนเราเดินกลับไปนู้น
มีส่วน
แข้ง
ผันกันย่าตายเลย ต้องกลายเป็นปลาเค็มไป
สายเดียวกันเลยครับ
สองหน่วยแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ละล็อกสอง
พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมเราอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปละเบ็ดรอบสองนะครับ กับการปักปลาช่อนเขื่อนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราของเรานะครับ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้คันแรกอยู่นี่
ผิดทางครับ แล้ว เพลงนี้เพลงคนอกหัก ฟิตอย่างนี้ วิทยาสู้เลยกันตี้
เกี่ยวล่าง ตัวไหน
เกี่ยวข้า
เออ อันนี้เป็นสูตรอาจารย์ตีเหรอ จำไว้นะคันดอนนี้ เดี๋ยวถ้าเช้ามา เจอคันดอนนี้อยู่ก็ น่าจะเกี่ยวขาดีกว่า อยู่ อยู่ครับ
ดูครับ ไอ้ป๊อกเล็ก โอ้โห เจ๊ อุ้ยดีดี มาเครียด
4 ตัวแล้วครับคืนนี้
ไม่มีอากาศหายใจ
ครับ
อุ้ยนี่มัน เกี่ยวนี่เลยนะรอยคางเลยนะ หุบเต็มที่เนี่ย
อีกคันนี้ผ่านไปแล้วมองไม่เห็นดูแล้วนะ
ตายดิ
มองไม่เห็นคันนี้เดินผ่านไปแล้วรอบนึง ก็ยังว่ามันมีเบ็ดตรงนี้คันแต่ทำไมมองไม่เห็น
ยังไม่ตายยังไม่ตายขาเลยนะครับ เอาครับเบ็ด40 คันนะครับวันนี้ก็ได้มา2 แต้มเอ้ย
<laughs> 5 แต้ม
ได้มา5 แต้มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อครับ พอดีติดงานครับกลับมาไม่ทันเดี๋ยวมาเกี่ยวกันรอบ2แล้วดูความฟิตของเขียดนะครับวันนี้ พอดีให้ อาจารย์บัตรเขาเกี่ยวครับ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นี่วันนี้ครับ นี่ฟิตน่าดูเลย
เดี๋ยวเช้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามกันต่อครับ กับการปักปลาเบ็ด เอ้ยปักปลาช่อนคืนกระเซียวของเราโอ้ฟิตฟิตฟิตน่าดูเลย
เอาแล้วไปดูเบ็ดกันครับ คันแรกเขียดยังอยู่ครับ เละเลยปะ มันต้องเละ ขนุนโก้งไง
นะครับพี่น้อง
เหลือครึ่งหนึ่ง
อันนี้ กินครึ่งตัว
โอ้โหเหลือแต่หัว โครงการคนละครึ่ง
อันนี้โค้งแล้ว ไม่รู้จะอยู่เปล่า ไม่ได้อยู่
คืออยู่สินะ อยู่เอา อยู่ ตาย
โอ้โห ไปติดไอ้นี่
ยา
ติดยา
ตัวแรก
แล้ว
นี่ก็เป็นตัวที่7แล้วนะครับ รวมกับเมื่อคืน วันนั้นเบ็ดลอยฟ้า ตัวยังไม่ตายตัวใหญ่ปะเกียรตัวใหญ่ปะ ฟิตอยู่เลยน่าเสียดายครับ
เละเลย
โอ้ค่าเละ
ไฟ แตกเลยแต่เครียดยังไม่ตาย
ลองน้ำ อยู่ไหม ไม่อยู่ด้วยโอ้โห หลุดเลย ตีเกลียวเลย ครับผลงานในวันนี้นะครับตายไปตัวครับ พันย่าตายนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับ ได้ทั้งหมด2 4 6 8 ตัวนะครับ9 ตัวในตู้เย็นอีกตัวหนึ่ง วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ